โอมชานติ วันนี้วันที่ 2 เดือนกันยายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกเป็นเครื่องมือที่จะก่อตั้งความสงบในโลก เพราะฉะนั้นลูกจะต้องไม่เคยเป็นผู้ที่ไม่สงบ คำถามลูกคนไหนที่พ่อเรียกว่าเป็นลูกที่เชื่อฟัง คำตอบลูกผู้ที่ทำตามคำสั่งหลักๆของพ่อ ในการที่จะตื่นขึ้นมาในอมฤตเวลาแล้วก็จดจำพ่อ ผู้ที่อาบน้ำในตอนเช้าตรู่และทำตัวเองให้สดชื่นและก็ไปนั่งอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำในเวลาที่กำหนดไว้จะถูกกล่าวจากพ่อว่าเป็นลูกที่เชื่อฟังและมีค่า พวกเขานั้นจะเป็นคนผู้ที่จะมาเป็นราชาลูกที่ไม่มีค่านั้นจะจบสิ้นอยู่กับการกวาดพื้น สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้คงรู้สึกตัวในการอยู่อย่างเป็นลูกของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ให้มีชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาล อย่าทำให้เกิดความทุกข์กับใครๆ จุดที่สอง ให้ตรวจสอบตัวลูกเองภายในดูว่าลูกนั้นไม่ได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ ตรวจสอบว่าลูกนั้นไม่ได้มีนิสัยในการที่ไม่สงบหรือกระจายความไม่สงบ พรขอให้ลูกนั้น จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังของความบริสุทธิ์และเป็นจักรพรรดิของแผ่นดินที่ปราศจากความทุกข์และอยู่ในโลกของความสุขตลอดเวลา รากฐานของความสุขและความสงบก็คือความบริสุทธิ์ ลูกๆผู้ที่คงความบริสุทธิ์ในความคิดคำพูดและการกระทำของเขา จะอยู่อย่างสูงสุด แล้วก็เป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่ไหนมีพลังของความบริสุทธิ์ มีความสุขและความสงบโดยอัตโนมัติ ความบริสุทธิ์เป็นแม่ของความสุขและความสงบ ดวงญาณที่บริสุทธิ์ไม่สามารถอยู่อย่างไม่มีความสุขได้ พวกเขาจะเป็นจักรพรรดิของแผ่นดินที่ปราศจากความทุกข์ มงกุฎของเขานั้นจะเฉพาะพิเศษและบัลลังก์ของเขาก็จะเฉพาะพิเศษด้วย มงกุฎแสงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ คติพจน์ ฉันคือดวงญาณไม่ใช่ร่างกายนี้ การมีความคิดเช่นนี้ก็คือการมีความคิดถึง ตัวลูกเองดั้งเดิมของลูกอัจฉะโอมชานติ